คุณแม่ห้ามทำสิ่งนี้กับเด็กทารกโดยเฉพาะในช่วง สาม เดือนแรกเกิดค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือห้ามอุ้มโดยที่ไม่ประคองคอแล้วก็หลังสำคัญมากๆนะคะ กระดูกคอและหลังของลูกเนี่ยยังไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเราจะอุ้มขึ้นอุ้มลงอุ้มท่าไหนก็แล้วแต่จะต้องประคองคอและหลังของลูกทุกครั้งค่ะข้อที่สองนะคะก็คือเรื่องของการกินนะคะ อย่าเพิ่งป้อนอาหารใดๆยกเว้นนมนะคะ ดีที่สุดก็คือนมแม่ นมแม่ไม่พอไม่ไหวก็เป็นนมผสม ห้ามป้อนอาหารเสริมใดๆทั้งสิ้นกับเด็กที่อายุน้อยกว่า หก เดือน หรือถ้าจะป้อนก่อนก็ต้องอยู่ในคำแนะนำของกุมารแพทย์นั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะก็คือห้ามให้ลูกนอนคว่ำเด็ดขาดเด็ก สาม เดือนแรกเกิดนะคะ คอและหลังยังไม่แข็งแรง ถ้าเด็กนอนคว่ำเด็กยังไม่สามารถพลิกหน้าพลิกตะแคง ตัวตะแคงส่วนศีรษะนี่ค่ะ ไปด้านนั้นด้านนี้ได้ เพื่อนอนในที่นอนที่นุ่มเกินไป หรือมีตุ๊กตาหรือมีผ้าห่ม หรือมีผ้านะคะ มาปิดจมูกลูกเนี่ยจะส่งผลทำให้เกิดภาวะลูกหายใจไม่สะดวกได้ เกิดภาวะเสียชีวิตขณะนอนหลับได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งให้ลูกนอนคว่ำโดยเด็ดขาด ถ้าอยากให้ลูกหัวทุยสวย ให้นอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาสลับที่การนอนไปเรื่อยๆจะดีกว่า และข้อที่สี่คือถ้าลูกไม่ถ่ายห้ามส่วนก้นโดย